สวัสดีค่ะ ดูข่าวที่ประเทศไทยนะคะอ้าวแล้วเธอไม่ได้อยู่ประเทศไทยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เธออยู่ประเทศอเมริกาค่ะ <laughs> ใครที่มาดูครั้งแรกนะคะ คุณอาจจะคิดแบบนี้ไง ตอบให้แล้วนะ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะคะ ที่ดูช่องโอ๊ตอยู่ เจตนาที่ทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนสติ ดึงสติ กระตุ้นให้คิดใหม่ <laughs> ใครที่คิดไม่ได้อะนะ คิดได้ก็ดีไปนะคะ ข่าวเกี่ยวกับผู้หญิงอายุเยอะนะคะ 70 กว่า 60 กว่า คุณพิจารณาเองว่าคุณเนี่ยอายุเยอะหรืออายุไม่เยอะนะ คุณตัดสินใจด้วยตัวเองเลยว่าฉันอายุเยอะหรือน้อย ฉันเป็นสาวน้อยหรือสาวเหลือน้อย <laughs> ถูกผู้ชายนะคะ ที่ไม่เคยเจอหน้ากันทาง Facebook หลอกให้ลงทุนแล้วก็เสียเงินหลายๆล้านเลยนะโป๊ดนึกอย่างนี้ก่อน คนที่เขามีเงินเยอะๆเนี่ย แล้วเขาคิดได้ เขาจะไม่เอาเงินไปทำอะไรที่เขาไม่แน่ใจหรอกว่าจะได้กำไรจะได้เงินคืนมาจริงจังอะแต่ก็มีข่าวคนที่เป็นด็อกเตอร์เรียนจบปริญญาเอกยังพลาดได้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่อยากได้ตังค์ไงมีตังค์เยอะอยู่แล้วก็อยากจะต่อตังค์เยอะเข้าไปอีกทำให้เกิดความเสียหายไงเสียหายเรื่องทรัพย์สิน เสียหายเรื่องเสียรู้ แล้วก็มองไปถึงผู้คนอื่นๆที่มองเรากลับมา โอ้โห มีความรู้ขนาดด็อกเตอร์เขายังถูกหลอกเลยวะ ถ้าเราคิดเป็นบุคคลบุคคลไปเนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยเห็นไหม ขนาดเขามีความรู้ถึงขั้นด็อกเตอร์นะ การที่มีความรู้ไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่ฉลาดหรือโง่ <laughs> ขอโทษนะ คำนี้ไม่อยากพูด เพราะว่าปริญญาไม่ได้บ่งบอกอะไร คนที่เรียนได้ปริญญาต่างๆ เขาเรียนเฉพาะทางนั้นๆ แล้วชีวิตน่ะ คนที่เขาพูดถึงเยอะๆเลยปริญญาชีวิตเนี่ย โป๊ชอบนะ แต่ปริญญาชีวิตในประเทศไทยเอาไปสมัครงานไม่ได้ไหม <laughs> ที่อเมริกาต่างประเทศก็ไม่รู้นะ ที่อเมริกาเนี่ยปริญญาชีวิตสมัครงานได้คุณมีทักษะไง คุณก็สมัครงานได้นะ เอากลับมาโป๊จะไปเรื่อยเฉอยแล้ว เกี่ยวข้องกับช่องของเราและเนื้อหาที่เราพูดกันเนี่ยที่โอ๊ตพูดแล้วก็มีคนมาถามมาฟังเนี่ยยังไง ผู้หญิงอายุเยอะเนี่ยจะหลงง่าย เคลิ้มง่ายไงคุณ ไม่ใช่หลงลืมฟั่นเฟือนไม่ใช่นะ เคลิ้มไปกับคำหวาน เคลิ้มไปกับความอ่อนวัยของผู้ชายหนุ่มอย่างเงี้ยพูดอะไรมาก็รู้สึกตามเข้าไปแหละ เขาอาจจะไม่ได้เอื้อนเอ่ยเรื่องเงินก็ได้ เป็นฝรั่งนะ เขาอาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดเพ้อฝันไปว่าเขาจะต้องรักฉัน เขาจะต้องมาขอฉันแต่งงาน เขาจะต้องจริงจังกับฉันแน่เลยอย่างเงี้ยนะสำหรับผู้หญิงที่อายุเยอะนะโอ๊ตไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นอายุน้อยนะ ไม่ใช่นะ หลายคนที่โอ๊ตคุยด้วยเนี่ยบอกว่าพี่อายุเยอะแล้วอะพี่ไม่อยากได้ผู้ชายหนุ่มหรอกเพราะพี่ไม่เชื่อว่าเขาจะจริงจังโอ๊ตก็บอกไปว่าก็พี่อย่าเลือกผู้ชายที่หนุ่มมากๆสิ <laughs> พี่เลือกที่เขาห่างกับพี่สัก2 ปี 3 ปีอย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าหนุ่มเลย เพราะพี่อายุ 59 สมมุตินะ ผู้ชายอายุ 56 อย่างเงี้ยหลัก 5 เหมือนกันพี่เขาไม่ได้หนุ่มหรอก ความที่ตัวเราเองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเคลิ้มเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกคน อยู่ที่ความหนักแน่น อยู่ที่ความเปลี่ยวนานแค่ไหนขอโทษนะ <laughs> คำว่าเปลี่ยวเนี่ย บางคนน่ะรับไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าความเปลี่ยวคือความต้องการอยากมีความสัมพันธ์ทางกายไม่ใช่แนวนั้น คือพูดให้รู้ว่าความเปลี่ยวเนี่ยหมายถึงฉันอยู่โดดเดี่ยวมานาน ฉันไม่มีคนที่หันมาเธออย่างนั้นอย่างนี้กุ๊กกิ๊กอย่างงี้นะ <laughs> ก็ทำให้เรารู้สึกเคลิ้มไปกับคำพูดของเขาได้อย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ได้มีความจริงจังเหมือนกับที่เรามี แล้วยังไงอ่ะ ก็เราไม่สอบถามเขาก่อนไง โอ๊ตแนะนำให้เพื่อเลือกนะคะ เหมือนกับว่าเราเอาผู้ชายอ่ะใส่กระด้ง <laughs> แล้วเราก็ร่อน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 ไง สิ่งที่ร่อนคือคำถามเรานะคะ เราอย่าหลงและเคลิ้มไปกับคำพูดของเขา เพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะตกหลุม ตกหลุมทำให้รัก <laughs> แล้วก็ทำให้เสียใจอย่างเงี้ยนะ เราไม่พูดถึงว่าฝรั่งเนี่ยจะหลอกเอาเงินหรือเปล่า มีไหม ก็มีแหละ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมีทรัพย์สินทำให้เขาอะหลอกได้ หรือแม้กระทั่งคุณไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สิน เหมือนข่าวคุณป้าที่ถูกหลอกไปลงทุนเนี่ย เขาก็ไม่มีทรัพย์สินนะ เขาไปยืมลูกยืมหลานมานะ มีความหลงเคลิ้มไปแล้วเนี่ย แล้วก็อยากที่จะทำในสิ่งที่ผู้ชายบอก ก็จะไปหามาจนได้แหละ ด้วยช่องทางไหนก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะคิดได้ ถ้าคุณไม่อยากที่จะเป็นคนเคลิ้มแล้วหลงนะ คุณต้องทำใจนิ่งๆ และไม่เชื่อคำอะไรเลยนะคะ เรายิงคำถามของเราไป ยิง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 ตุ้ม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  <laughs> ถ้าเขาไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็ตายไปเอง เขาก็ถอยไปเอง ถ้าเขาใช่ก็ยิงยิงยิงคำถามไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าไม่วิดีโอคอลก่อน ฉันไม่คุยกับเธอนะ ยิงคำถามสำคัญไปก่อน 2-3 คำถาม แล้วก็ชวนวิดีโอคอลนะคะ ใครที่ไม่ทำตามที่เราต้องการ เธอต้อง add ไลน์สิ ฉันมี WhatsApp อย่างเงี้ย ผู้ชายที่ไม่รู้จักผู้หญิงไทยมาก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่รู้จัก LINE ไม่รู้จัก WhatsApp นะคะ ผู้หญิงที่เขาคุยมาก่อนแล้วเขาใช้ LINE กับ WhatsApp ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงไทยและเอเชียนะ จำไว้ให้ดี ใครที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะคะ จำไว้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ อย่าเคลิ้มเป็นอันขาด <laughs> สวัสดีค่ะ